ไปรู้จักกับไหมอีรี่กันนะครับซึ่งกลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ได้มีการศึกษานะครับแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนานะครับให้ไหมอีรี่นั้นมีขนาดฝักใหญ่นะครับแล้วก็สามารถแปรรูปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ได้ต่างๆ
ครับ อืม ครับ อืม
มากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสิ่งทออาหารนะครับเครื่องสำอางหรือว่าปุ๋ยด้วยนะครับเช้าวันนี้จะมาพูดคุยกับเรื่องนี้กันนะครับ
ครับ ผม ครับผมเช้าวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรศิวิไลนะครับสิริมังคลารัตน์ท่านอาจารย์ประจำภาควิชาพืชศาสตร์และทรัพยากรการเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องมาพูดคุยถึงเรื่องของไหมอีรี่ทนร้อนแล้วก็ไหมที่มีการพัฒนาจนเป็นจัมโบ้เนี่ย
อืม
คือมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
อันดับแรกก็คือว่า
ครับ
เราพัฒนา คือโดยปกติเราพัฒนาอย่างครบวงจรมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เพาะเลี้ยงเป็นอาหารเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอต่างๆนี่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการเพาะเลี้ยงเนี่ยภาวะโลกที่เปลี่ยนไป
ครับ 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 อืม
อุณหภูมิสูง
ครับ
บางวันมี3ฤดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
ก็ทำให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงจากไหมที่แข็งแรงและปกติเขาแข็งแรงแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างจะทนร้อนได้ดีกว่าไหมบ้าน
อืม
อ๋อครับ
นะคะเราระดับนี้นะคะแต่ณวันนี้มันทำให้ขั้นตอนในการพัฒนาหรือเพาะเลี้ยงมันยุ่งยาก
อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจำเป็นจะต้องทำให้มันง่ายขึ้น
อืม
ก็เลยมาพัฒนาให้ทนร้อน
ครับ
แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น
ก็คือมีคุณสมบัติในการทนร้อนแล้วก็ขนาดของตัวฝักไหมก็ใหญ่ขึ้น
ที่ใหญ่ขึ้นเราทำ 2เทคนิคนะคะ
ครับ อ๋อครับ
อืม
เทคนิคแรกที่เราทำนะคะก็คือทำให้มีขนาดใหญ่
อาครับ
นะคะ อันนี้คือใหญ่ใหญ่โดยเทคนิคหนึ่งซึ่งเรากำลังทำทรัพย์สินทางปัญญาให้ทางมหาวิทยาลัย
ครับ อ๋อ ครับ
จาก
อืม
ใหญ่ระดับนี้นะคะกับเริ่มต้นเขาเล็กขนาดนี้
อืมจะเปรียบเทียบกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือเล็กแล้วก็มาใหญ่
ครับ
ซึ่งอันนี้มุ่งไปทางในแง่ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ครับ
อ้อ
จะเอาใช้ขัดผิว
อ๋
อ๋อครับ
ขัดหน้าซึ่งได้ราคาสูง
อ
อา
ตามที่บริษัทพงเพชรให้ข้อมูลเรานะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการจดในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอยู่
ก็จะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
ราคามันจะสูงมากไปถึงประมาณ 3,000 ได้
อ๋อครับ
ถ้าเล็กใหญ่นะคะ
ครับ
อ๋อครับ
ถ้าเดิมเนี่ยอันเล็กเนี่ย
อืม
จะตก เล็กนี่นะคะ
ครับ
10 รังเนี่ย45
ครับ
บาท
ครับ
อืม
นะคะ อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
ครับ
ครับ
เอาใช้ในการขัดหน้า นะคะ
อ๋อ
อืม
เป็นเครื่องสำอางเพราะลักษณะเด่นของเขามีโปรตีนที่ช่วยขัดหน้าได้
ครับ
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 อันดับต่อมาก็คือมีป้องกันแสง UV ได้ดี
อ๋อ
อ๋อครับ
เด่นกว่าไหมบ้านเยอะตรงนี้ค่ะ
อืมครับผมในส่วน
อืม
ที่
ของกระบวนการการศึกษาวิจัยที่เริ่มต้นมาตั้งแต่การพัฒนาในจุดแรกเนี่ยอาจารย์เริ่มศึกษามาจากเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มศึกษา
ครับ
การเพาะเลี้ยงพืชอาหาร
ครับ
แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอพัฒนาเป็นปุ๋ยเป็นสารเขาเรียกว่าไบโอเพสติไซด์กำจัดโรคและแมลง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาแปรรูปเป็นอาหารแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
ซึ่งเราก็จดทรัพย์สินทางปัญญาให้มหาลัยไป
อืม
มากกว่า20 อนุสิทธิบัตรค่ะทรัพย์สินทางปัญญา
อืม อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนที่บอกว่าทนร้อนเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์อันหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็คือทำปกติเขาทนร้อนได้ระดับหนึ่งแต่ณวันนี้เราทำให้มันทนร้อนได้มากกว่า
อืม
37 องศา
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในกระบวนการทำทรัพย์สินทางปัญญาให้มหาวิทยาลัย
ครับ
อืม
ค่ะก็เป็นจุดเด่นซึ่งปัญหาต่างประเทศกำลังเจอเหมือนกันคือ
ครับ
อืม
เลี้ยงแล้วมันตาย
มันตายเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและฤดูร้อนปกติถ้าต้องการเลี้ยงก็ต้องการเทคนิคเฉพาะทาง
ครับผม อืม
อืม
แต่มันยุ่งยากทำให้เกษตรกรไม่ค่อยสนใจ
ครับ กระบวนการก็ยากค่าใช้
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จ่ายก็เยอะใช่ไหมครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้
ใช่ค่ะ ณวันนี้ก็เลยดีขึ้นแต่
ครับ
อืม
กำลังจะเอาสองเทคนิคนี้มาร่วมกัน
มาร่วมกัน
ทนร้อนค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเอาไปสู่การแปรรูปเป็นผ้าไหมเนี่ยคุณภาพของเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ
ก็ได้รับความสนใจมากจนเป็นผ้าไหมเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ
ครับ อ๋อครับ
อืม
ผู้บริหารจะมีเสื้อไหมอีรี่กันทุกคน
อ๋อที่มาจากไหมอีรี่ของเรานี่
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ
แม้
ความ
ครับผม
กระทั่ง
โดดเด่นเป็นยังไงครับ
ความโดดเด่นก็คือหนึ่ง เนื่องจากเส้นใยเขาเป็นรูเขาเรียกว่า
อืม
porous ก็คือ
ครับ
อืม
มีคุณสมบัติในแง่ thermal property ก็คือถ้าอยู่ในห้องแอร์
อืม
เขาจะเก็บกักอากาศไว้ทำให้เขาอุ่น
อืม
แต่ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ร้อนการระบายอากาศจะดีก็
อ๋อ
อ้อ
จะโปร่งมันเหมือนเราใส่ฝ้ายแกมไหมอะค่ะ
อ๋อครับ
และ
คือถ่ายเทได้ดี
ใช่ค่ะแล้ววัยรุ่นก็จะ
อืม
อืม
ชอบด้วย
ครับ
อืม
ไม่ใช่แต่ว่าเรามองว่าผ้าไหม ปกติไหมบ้านมีความหรูหราก็เด่นอีกอย่าง
อืมครับ
ครับ
หนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ก็ดีทั้งคู่
ครับ
อันนี้เป็นทางเลือกค่ะ
อืม
ตอนนี้เราลองทดสอบแล้วประเมินแล้ววัยรุ่นชอบค่ะ
ครับ ก็คือทั้งในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็เรื่องความสวยงามก็ได้ทั้งสองประเภทเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะดูแลง่ายด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม
อืม
ซักรีดดูแลง่ายมาก
ครับผม
ครับ
ค่ะ
จากการวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยตลาดที่เขาให้การตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ปีพศนี้ดีมากๆส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
และ รังไหมแล้วก็ดักแด้ไม่พอจำหน่ายค่ะ
<chuckles> ครับ
อืมไปที่ประเทศไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ญี่ปุ่นหลักเลยค่ะและตอนนี้
อืม
อ๋อ
กัมพูชาแล้วก็เวียดนามทางโครงการเขาขอเราไปช่วยเป็นวิทยากร
ครับ ครับ
เพราะเขาต้องการพัฒนาและญี่ปุ่น
อืม
ครับ
ก็สนใจเยอะ
แล้วต่างประเทศเนี่ยเขารู้จักไหมอีรี่มานานหรือยังครับ
ครับ
จริงๆเขารู้จักมาก่อนเราเยอะเพราะว่าต้นกำเนิดมาจากอินเดียค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับ
กับจีน
อืม
ครับ
เขาทำมานานแต่ว่าบ้านเราเนี่ย จากรายงานเท่าที่พอจะค้นได้เนี่ยนะ
อืม
1980 ก็ประมาณน่าจะประมาณ 2523 หรือยังไงนะ
ครับ
อ๋อที่เริ่มเข้ามาในบ้านเรา
30กว่าปีแล้ว
ที่มีรายงานเฉยๆแต่จริงๆอาจจะมาก่อนแต่ที่
อ๋อครับ ครับ
อืม
เราศึกษาที่มหาลัยขอนแก่นนะตอนนั้นนะคะ
ครับ
จริงๆเราเริ่มจากงบประมาณเล็กน้อยของตัวเองค่ะ
อืม
ครับ
มันก็เลยช้า
อืม
เริ่มตั้งแต่ปี 2534 ค่ะ
ก็เริ่มจากคนที่ยังไม่มีคนรู้จักกันเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อืมครับผมตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เอาไหมอีรี่มาแปรรูปดั่งที่เอามาวางให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำดีกว่าครับ
อืม ครับ
ก็อาจจะเริ่มต้นจาก
ครับ
ผลิตภัณฑ์สิ่งทอเนี่ยนะคะ
ด้านหน้า
ด้านหน้านี้
เรา
นี้นะครับ
นะครับ
ทำเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมาแล้วได้ประมาณ10ชิ้นนะคะ
ครับ อ้อครับ
ครับ
มปชนะคะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นพวกผ้าพันคอเป็นกระเป๋าเป็น
อืม
อืม
รองเท้าเป็นที่รองจานเป็นหลายๆรูปแบบค่ะ
อันนี้ก็คือมาจากไหมอีรี่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับ
เขาจะมีความวาว
ครับ
อ่อนๆคล้ายๆไหมบ้านแต่ดูคล้ายๆฝ้ายจะปนกันเพราะฉะนั้นซักรีด
มองดูผิวๆนี่ จะเป็นฝ้ายด้วย อ๋อครับ
อืม
ดูแลง่าย
ครับ
ค่ะอันนี้คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง
ครับผม ครับ
อืมครับ
แล้วก็ป้องกันแสง UV จึงเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ดี
อ๋อ
การดูแลให้อยู่ได้นานๆเนี่ยต้องทำยังไงครับอาจารย์
คือปกติเราแนะนำให้ซักรีดธรรมดาแต่ถ้าเรา
ครับ
อืม
อยากถนอมนิดนึงก็เติมน้ำยา ซักแห้งอะค่ะ
ก็ง่ายๆทั่วไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมไม่ได้มีการดูแลอะไรเป็นพิเศษ
อืม
ไม่เลยค่ะ
นะครับ อืม
ไม่เลย
อืม
รีดก็ง่ายมากจับขยำก็ยังไม่ยับเลยค่ะ
อา อ๋อครับ
อืม
เพราะเราผสมโดยเส้นยืนเป็นเส้นไหมบ้าน
ครับ
อืมคุณภาพเนื้อผ้าก็ดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีอาหารอันนี้จะเป็นอาหาร
ค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารที่เราพัฒนา
ทำได้หลายประเภทเลยนะครับ
ค่ะเราทำทรัพย์สินทางปัญญาให้ทางมหาลัย
ครับ
มากกว่า 12 ผลิตภัณฑ์นะคะ
อ้อ
ครับ
ครับ
นั้นอย่างยกตัวอย่างอันนี้ก็เป็น
มี
เดี๋ยวผมช่วยครับ
รสกะเพรา
อันนี้เป็น
กะเพราค่ะรสกะเพราทอดกรอบค่ะ
ดักแด้ไหมอีรี่ที่เอามาทำกะเพรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโปรตีนก็สูงมากเป็น
อืม
ครับ
top 5 ของไหมคือ
ครับ
ติดอันดับ1 ใน 5 ของโปรตีนแหล่งโปรตีนจากแมลงที่มีในโลกนี้
ครับ
อืม
ตัวใหญ่
จะเห็นว่าตัวใหญ่กว่าปกตินะครับ
รสชาติมันอร่อยใช่ค่ะ
ครับ
ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆด้วย
ครับผม
ช่างภาพของเราชิมแล้วนะบอกว่าอร่อย
<chuckles> การันตี
ค่ะ
ครับ
ว่าอร่อย
ส่วนตัวนี้ก็คือเราให้คำว่าอันนี้ใช้คำว่าแซบมข
อ่า อันนี้แซ่บ
แซ่
คือ
มข
บมข
ค่ะอันนี้คือด่วนมข
ด่วนมข
อ๋อ
เพราะรสชาติอันนี้กระเทียมพริกไทย
ด่วนมข
อันนี้ก็รสชาติเทียบเท่ากับหนอนไม้ไผ่
อ๋อ ครับ
อ๋อครับ
ซึ่งแพงมาก
อ๋ออันนี้จะ
พอทอดออกมาแล้วจะเห็นว่าตัวใหญ่มากเลยนะ
ค่ะอร่อยอร่อยเทียบเท่ากันเลยค่ะ
โอ้โฮ ดูด้วยตานี่ก็อาจจะคาดการณ์ถึงรสชาติได้ว่าน่าจะอร่อย
ประเมินมาแล้วเรียบร้อย ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้เราทำเป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
อาอันนี้ประยุกต์ โอ้โฮไหมอีรี่ไป
ไปสู่อินเตอร์แล้วค่ะ
ตีตลาดในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็อาหารก็ยังเป็นญี่ปุ่นนะครับคอน
ค่ะ ใช่เพราะญี่ปุ่นเขาชอบผ้าไหมอีรี่ด้วย
โอเค
ครับ
โอ้โฮนี่เป็นซูชิ
ใช่ค่ะ
หน้าไหมอีรี่
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
มีชื่อเมนูไหมครับอันนี้
อันนี้เรากำลังพัฒนาค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้โฮ
ค่ะจริงๆเรา
อืม
ครับผม
ทำหลากหลายเช่น
ครับ
อืม
สูตรเค้กเยอรมัน
ครับ
เราก็ทำก็ได้รับการยอมรับมาก
อ๋อ
อ๋อครับ
แต่นั้น
ของหวานก็ทำได้ด้วย
ได้ค่ะอร่อย
อืม
โอ้ครับผม
เป็นขนมโตเกียวก็อร่อยไส้ต่างๆกัน
ครับ
อ๋อก็มีการเอาไปทำในหลายๆรูป
อืม
หลากหลายรูปแบบค่ะ
แบบเลยทีเดียวนะครับ ทำได้หลากหลายอย่างงี้เนี่ยบางคนก็อาจจะถามถึงราคาราคาแพงมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
คืออยู่ที่จริงๆนะวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์แมลงกำลังได้รับการยอมรับสูงมาก
ครับ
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 EU หรือ FAO โปรโมทมากทางยุโรปนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จากเดิมสมมติดักแด้ราคา
อืม
ตัวนี้นะคะ
ครับ
พูดถึงว่าประมาณ100หรือ80เดี๋ยวนี้ขึ้นไป150ต่ำอย่างต่ำ150ตัวดักแด้นะคะ
ครับ
ต่อกิโลเหรอครับโอ้ครับ
ค่ะตัวสดนะคะ
ครับผม
พงเพชรฟาร์มเป็นคนทำด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ หมู่บ้านต้นแบบเรามีค่ะ
อ๋อครับ
ที่หนองยะป้องก็มีบึงพลก็มี
ครับ
ค่ะ
อ๋อหมู่บ้าน
ก็
อืม
ต้นแบบ
อีสานนี่ น่าจะไปได้สวยมากเพราะแหล่งพืชอาหารคือมันสำปะหลัง
ครับ
อ๋อก็กินไมบไมบไมของมันสำปะหลัง
ค่ะ กินตัวนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะตัวนี้เป็นตัวกินใบมันสำปะหลัง
อืม
แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคืออีสานค่ะปลูกมัน
อืม
อ้อ
สำปะหลังและแหล่งเลี้ยงใหม่ที่ใหญ่ที่สุดก็คืออีสานอีก
อืม
อ้อ
ก็เลยเป็นความลงตัว
ก็ support ซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเกษตรกรชาวจังหวัด Khon Kaen ของเราเริ่มรู้จักไหมอีรี่เนี่ยมากขึ้นหรือยังครับ
อืม
โอ้ยปีพศนี้นี่ดังมากค่ะ
โอ้โฮ
<chuckles> ใครไม่รู้นี่เชยแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะต่างประเทศยังต้องขอเราไปเป็นวิทยากร
ครับ
อืม
อืม
ทั้ง กัมพูชาทั้ง
อืม
เวียดนาม
ครับ
และอาจจะตามมาไวนี้ก็ลาวเนี่ย
อืม
อืมๆ
พอดีเราอบรมให้เขาเบื้องต้นในอีกสาขาหนึ่งแล้วเขาก็มาขอดูงานเนี่ย
ครับ
ครับ
อืมครับผมทีนี้จากการประยุกต์จากการเลี้ยงไหมบ้านแบบเดิมเนี่ยกับการมาทำไหมอีรี่เนี่ยความรู้
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของกระบวนการต่างๆทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยทีมนักวิจัยเนี่ยได้ลงไปให้ความรู้ในระดับพื้นที่มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
เดิมเราเริ่มมาตั้งแต่
ครับ
6-7 ปีที่แล้ว
อืมครับ
เราพยายามขยายเครือข่าย มากกว่า 30 หมู่บ้าน
ครับ
แต่เนื่องจากตลาดมันยังไม่เกิดเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
อืม
แต่ปีพศนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากเขาเกิดเองอะ
อืม
ครับ
หมู่บ้านต้นแบบอย่างเช่นที่หนองยาป้อง
ครับ
หรืออย่างที่อำเภอ เมืองพลเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เดิมเรา เขาเป็นผลิตภัณฑ์จากหมู่บ้านนั้นนะคะ
อืม
หมู่บ้านที่เมืองพล
ครับ
สงนกเต็นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ๋อครับ อืม
ปีพศนี้อยากจะกลับมาทำแล้วค่ะ
อืม
เดิมหยุดไปชั่วคราวเนื่องจากตลาด
ครับ อืมตอนนี้ตลาดก็กว้างขึ้นเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
กว้างขึ้นเป็นที่รู้จักค่ะ
นะครับ
เราไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์อะไรเลย
อืม
คือตอนนี้ปากต่อปากและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือต้องพูดถึงว่าหลายสถาบันก็ทำงานศึกษานะคะ
อืม อ๋อครับ
มหาลัยเกษตรศาสตร์มหาลัยมหาสารคาม
อืม
แล้วก็ที่อื่นๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กรมหม่อนไหมค่ะ
อ๋อครับ
เริ่มให้ความสำคัญตรงนี้
ก็คือมีหน่วยงานราชการเข้ามาดูแลด้วย
เป็นใช่ค่ะเป็นนโยบาย
อ๋อครับ
แล้วก็กำหนดศูนย์ผลิตไข่ไหมอีรี่แจกค่ะ
ครับ
ปีภาษานี้แจกฟรีค่ะอยู่ 3 ศูนย์
อืม ครับ
อืม
ที่หนองคายอุดรธานีแล้วก็
อืม
ร้อยเอ็ดค่ะ
อืมครับผม
เกษตรกรก็ติดต่อได้ค่ะ
ครับที่เห็นในภาพคือที่ไหนครับตอนนี้ครับ
ครับผม
อันนี้คือที่มหาลัยขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
เราผลิตเป็นแหล่งสต็อกและพัฒนาเชิงลึกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีการเพาะเลี้ยงอยู่ที่มหาวิทยาลัยของเราด้วย
ใช่ค่ะเราก็เลี้ยงเชิงลึกแล้วค่ะแต่ก่อนเราออกไปส่งเสริมแต่ตอนนี้เราไม่ต้องออกไปแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับ อืม ก็ดูในเรื่องของคุณสมบัติดูในเรื่องของ
ใช่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางป้องกันเพราะมีคุณสมบัติป้องกันแสงยูวีได้สูงมาก
คุณภาพ ครับ
ครับ
อืม
สูงกว่าไหมบ้านเยอะ
อืม
แต่เราไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ส่งเสริมการเลี้ยงไหมบ้านนะคะ
ครับ
ไหมบ้านเขามีจุดเด่นของเขาอีกต่างหาก
อืม
อืม
คือปกติเกษตรกรเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม
แต่ณวันนี้เนื่องจากค่าครองชีพสูงขึ้น
ครับ
ค่าแรงงานสูงขึ้น
ครับ
อืม
แรงงานอย่างไหมบ้านต้องเลี้ยง 3-4 มื้ออันนี้เราปกติเลี้ยงมื้อเดียวได้แต่เราไม่ส่งเสริมแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเลี้ยงมื้อเดียวเกษตรกรอาจจะเข้าใจผิด
อืม
ก็ไปให้อาหารเต็ม ครั้งเดียวแล้วก็ไม่
เต็มมื้อเลยครับ
ทีละมากๆ
ถ่ายมูลใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
แล้วก็โดนทับแล้วก็หมักหมม
อืม
ตอนนี้อย่างน้อยๆ2 มื้อค่ะ
คุณภาพไหมก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะแล้วก็โรคก็จะระบาด
อ๋อครับ
สิ่งที่ต้องตระหนักคืออย่าเลี้ยงไหมอีรี่ร่วมกับไหมบ้าน
อืม
อืม
เพราะไหมบ้านอ่อนแอต่อโรค
ครับ
ไหมอีรี่แข็งแรงกว่า
อืม
อืม
แต่ถ้าเลี้ยงร่วมกันจะเกิดการระบาด
ครับ
อืม
2 ปัจจัยค่ะคือความร้อนกับการเลี้ยง
อืม
ไหมบ้านร่วมกับไหมอีรี่อันนี้ไม่แนะนำเลย
อืม
ครับ
อืมครับผม
ค่ะและการถ่ายมูลต้องทำ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้
บางทีชาวบ้านเข้าใจผิดไม่ถ่ายมูลวันนั้นไปเห็น
อืมก็ค้างไว้
ครับ
ขี้ไหมหนาเป็นคืบเลย
ครับ อ๋อ
อัน
อ๋อ
ครับ
นี้เป็นสิ่งที่ต้องไม่เกิดค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันจะเกิดการระบาดเราตั้งต้นไม่ได้เลย
อืม
ค่ะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากๆเลย
อืม
อืม
ค่ะ
ครับผมแนวโน้มที่เราจะต่อยอดงานวิจัยชิ้นนี้ไปเนี่ยแนวทางเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คิดว่าจะไปได้อีกเยอะมากเลยค่ะ
อืมครับ
คือเมื่อก่อนตอนเราเริ่มใหม่ๆนะคะ
ครับ
มีอาจารย์บางท่าน
อืม
ที่มหาลัย แมลงอะไรเหมือนเราขี้โม้
<chuckles> ครับ
อืม
แบบสมรักคำสิง
<laughs>
<chuckles>
เราไม่ได้โม้นะคะ
ครับ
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 ก็บอกว่าทำไมแมลงอะไรจะ ดีปานนั้น
อืม
อืม
แต่มันดีจริงๆคืออเนกประสงค์เลยค่ะ
อืม
แล้วมันสำปะหลังเราก็เอาตั้งแต่ยอดตั้งแต่หัวได้หมดเลยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเราปลูกเป็นนะคะเก็บเกี่ยวใบมันล่างๆสัก 30% ไม่เกินนี้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ผลผลิตมันจะกลับได้สูงขึ้น
อืม
อ๋อครับ
อืม
ค่ะไหมก็ได้มันก็ได้
หลาย
อืม
แต่สำคัญว่าทำให้เป็นและช่วยกรุณาปฏิบัติตาม
อืม
ครับ
ที่นักวิชาการแนะนำใช่เราทำมามากกว่า
<chuckles> ซึ่งเราก็ลองผิดลองถูกในห้องวิจัยกันมา
20 ปี
อย่างครบกระบวนการแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
คือผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าแข็งแรงก็แข็งแรงกว่า
ครับ อืม
ประหยัดในเรื่องของการดูแลก็ประหยัดกว่าด้วย
ครับ
ใช่
ครับให้ผลผลิตดีกว่าด้วย
อืม
อืม
ครับผมโอกาสที่เราจะได้นำเอาไหมอีรี่เนี่ยไปต่อยอดในเชิงของความรู้ที่จะลงไปสู่ชุมชนและให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นน่าจะมีแนวทางยังไงบ้างครับ
นะครับ
ที่เราคิดนะคะ
ครับ
หมู่บ้านต้นแบบ
อืม
อันนี้มันจะเกิดและจะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะและที่เรากำลังทำในปีพศนี้ก็คือ
ครับ
เราทำโครงการบริการสังคมค่ะ
อืม
เราอยากให้แหล่งโปรตีนดำเนินตามสมเด็จพระเทพอะค่ะ
ครับ
เอาไหมตัวนี้เป็นแหล่งโปรตีนในโรงเรียนเนี่ย
อืม
เราจะมุ่งมั่นว่าเราจะค่อยๆขยายไปทีละโรงเรียน 2
อืม ครับ
อืม
โรงเรียนใกล้ๆมหาลัยก่อน
อืม
แล้วค่อยขยับไปเป็นโมเดลค่ะเป็น
อืม
อืม
ต้นแบบ ซึ่งก็คิดว่ามันจะ
จะ
ครบเครื่อง
ครับ
และก็สมบูรณ์
ทั้งเรื่องโภชนาการด้วยในเรื่องของโปรตีนด้วย
โปรตีนเขาสูงมากนะคะ
ครับแต่บางคนก็จะบอกว่าแมลงเนี่ยเป็นอาหารทานเล่นแต่บางทีเราอาจจะปรับเข้ากับอาหารมื้อหลักก็ได้
อืม
เราทำเป็น ห่อหมก
อ้อครับ
อืม
ก็ได้รับการยอมรับ
ครับ
ทำหลายอย่างมากรสลาบรสอะไรต่างๆไง
อืม อืม
อืม
มันไม่ใช่ของกินเล่นแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะกินจริงเลยอะ
อื
<chuckles>
ม
ค่ะ
ครับผมจะเห็นจากตรงนี้เนี่ยว่าเรามีอาหารหลากหลายประเภทเนี่ยแล้วถ้าสมมุติมีการเอาไปต่อยอดตรงนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยครอบคลุมถึงแค่ไหนบ้างครับ
มาลัยก็จดทรัพย์สินทางปัญญาไป
อืม
ก็คงเป็นความร่วมมือกันนะ
อ๋อครับ
มาลัยค่อนข้างจะเปิดโอกาสอยู่แล้วค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ ล่าสุดทาง กัมพูชาค่ะ
ครับ
อืม
ก็อยากได้ให้เราไปส่งเสริมแล้วก็อยากจะมาซื้อเครื่องมือที่เรา
อืม
อืม
อ้อ
พัฒนาไปครั้งแรกของโลกค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
จากที่เขาบอกว่าสาวไม่ได้เราทำได้
อืม
อ๋อก็มีเครื่องมือเลี้ยงอีรี่ต่างหากด้วย
สาวเส้นไหมผิดเส้นไหม
อ๋อสาวเส้นไหมอ๋อครับ
ปกติในรายงานต่างประเทศทั่วโลก
อืม
ครับ
เป็นที่เข้าใจกันว่า ผิดได้โดยการดึง
อ๋อดึงมาจากตัวฝักไหมอ๋อครับ
แบบในปั่นได้หรือการเรียกว่า spun silk ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ spun silk world ต้องให้เครดิตตรงนี้เกิดตลาดจาก
อืมครับ
spun silk world วัตถุดิบพวกรังเนี่ยไม่พอนะคะ
อืม ครับ
โปรตีนนี่อีสานชอบอยู่แล้ว
อืม
และทั่วโลกอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้
ครับ
ว่า EU กับ FAO ส่งเสริมลงทุนมหาศาลแล้วก็ยอมรับว่าแมลงเนี่ยดีมาก
ครับ อืม
ค่ะปีพศนี้นะคะ
อืม
และยิ่งต่อไปอุณหภูมิโลกจะสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
รายงานว่าปี 2100 อุณหภูมิโลกจะขึ้น
อืม
1.1 ถึง 6.4% เนี่ย
ครับ
อืม
ไหมตัวนี้ก็จะต้องเป็นตัวที่มาได้แรงมาก
อืม
อืม
เป็นตัวทางเลือกที่ดีอะค่ะ
น่าจะเป็นตัวชูโรง
ใช่ค่ะ
สำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ และของคนอีสานโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่เฉพาะอีสานนะคะ
อืม ครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกแต่อีสานได้เปรียบตรงที่ว่าแหล่งปลูกพืชอาหาร
อืม
ครับ
อืม
เขาไม่ได้กินพืชอาหาร อย่างเดียวคือมันสำปะหลังแต่มันสำปะหลังก็เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในอีสาน
ครับ อืม
และ กินใบละหุ่งกินพืชอื่นได้อีก
อืม
อืม
เราก็มีการศึกษาค้นพบ รายงานครั้งแรกของโลกอีก2ชนิดคือมันต้นและมันลายอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อ๋อก็เป็นอาหารของเจ้าตัวไหมนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ถ้าไหมหม่อนนี่จะกินแค่หม่อนนะคะ
ครับ
อืม
ไหมบ้านนะคะ ค่ะ
อืม
ในเรื่องของความทนทานต่อความร้อนเนี่ยเราเอาไป ศึกษาด้วยวิธีไหนครับ
คือเราใช้อุณหภูมิ
อืม
ค่ะศึกษาจริงๆเทคนิคตรงนี้ทางไหมบ้านเขาศึกษากันมาเยอะแต่ไหมอีรี่อาจจะเพราะว่าเขาคิดว่าแข็งแรงก็
ครับ อืม
อืม
เลยไม่มีใครสนใจ
อืม
แต่พอภาวะโลกที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราต้องเชิงรุก
อืมครับ
ครับ
ครับ
ค่ะเกษตรกรไม่งั้นจริงๆเราสอนเทคนิคเขาอยู่หน้าร้อนเลี้ยงได้ถ้าขอให้ปฏิบัติตามเรา
อืม ครับ อืม
อืม
แต่ว่ามันยุ่งยากนิดนึงเกษตรกรก็มักจะละเลย
ครับ
อืม
แล้วโรคก็ระบาดพอระบาดปุ๊บก็เลี้ยงต่อไม่ได้
อืม
ก็เกิดความท้อ
อืม
ครับ
ตลาดก็ไม่เกิดอย่างจริงจัง
อืม
เราก็เลยมองสองประเด็น
ครับ
ตลาดต้องเกิด
ครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องแข็งแรงจริงๆ
อืม
มันก็เลยลงตัวแล้วก็ยิ่งได้จัมโบ้ขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
อืม
เราจะเอาสองเทคนิคนี้มาเชื่อมกันกำลังอยู่ระหว่างศึกษาค่ะ
ครับ
อืม
อืมคงจะได้เห็นผลงานวิจัยกันในเร็วนี้นะครับจากภาพรวมที่พูดมาตั้งแต่ผลิตภัณฑ์จนถึงเรื่องการเอามาแปรรูปเป็นอาหารและการต่อยอดตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีมองถึงผลการประเมินความพอใจที่ทีมนักวิจัยได้ทำงานวิจัยชิ้นนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ คือถ้าประเมินโดยไม่เข้าข้างตัวเองก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือ ภูมิใจและดีใจมาก
ครับ
ที่เรามีส่วนช่วยสังคม
ครับ
แล้วก็จากการประเมิน เราจะประเมินเรื่อยๆนะคะ
อืม
เป็นที่ยอมรับจนไม่ต้องพูดอะไรค่ะ
ครับ
<chuckles> จะปากต่อปากบอกกันไปต่อนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ในคณะทีมวิจัยเนี่ยมีใครบ้างครับ
ก็จะมีรองศาสตราจารย์ดร.วิรศักดิ์ศักดิ์ศิริรัตน์
ครับ
มีคุณสุภชัยกมลทิพย์
ครับ
ก็มีเยอะมากเลยเพราะว่าเราได้ทำงานให้มหาลัยเป็นกลุ่มวิจัย
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีดร.สิริพรชูประยูรจากกรมหม่อนไหม
อืม
แล้วก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเลย
ครับ
ครับ
นักศึกษาปริญญาเอกคุณเดือนเพ็ญวงศร
อืม
แล้วก็คุณมะลิพรหมทองมี
ครับ
แล้วก็อีกหลากหลายเยอะเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็
อืมก็เป็นทีมวิจัยที่เข้มแข็งนะครับ
ใช่ค่ะค่ะและจากคณะเกษตรศาสตร์หลายท่านมาก
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็จากคณะวิทยาศาสตร์
อืม
อย่างเช่นอาจารย์ดร.สุพร
ครับ
ค่ะนุชดำรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมครับผม
ก็มีเยอะค่ะ
ก็ต้องมาบูรณาการทำงานร่วมกัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับผมถ้าเราจะพูดถึงตลาดของการเลี้ยงไหมในกลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มนักธุรกิจผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยตอนนี้ให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ใช่ค่ะ คือณวันนี้
ครับ
คือนักธุรกิจมาเองเลย
อืม
แล้วก็อย่างสปันซิเวอร์นี่เขา กิจการเขาใหญ่มากนะคะ
ครับ
และรังไม่พอค่ะ
ครับ
อืมรังไหมไม่พอ
ตอนนี้ต้องการความต้องการสูงมาก
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างดักแด้ตัวนี้ก็ไม่พอเหมือนกัน
อืม <chuckles> ขาดตลาด
ค่ะและยิ่งใช่ค่ะและยิ่งถ้าเกิดเฉือนรังสมมติว่า
<chuckles> ครับ
ดักแด้อยู่ข้างในนี่เรียกว่ารังสดนะคะเขาเฉือนเอาดักแด้ไปขาย
อ้อ ครับ ครับ
ไม่พอขายนะคะ
อืม
ส่วนรังนี่ก็มาทำเป็นเส้นไหม
ก็แยกขายได้อีกต่างหาก
ใช่ทำเครื่อง
อืม
อ้อ
สำอางก็ได้อะไรก็ได้
อ้อ
อย่างกรณีรังนี่นะคะ
ครับ
กรณีแค่เป็นเกรดอย่างเงี้ยประมาณ 3,000 ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่กิโลละ 3,000
ใหญ่นะต่อกิโล
ครับ
ส่วนรองลงมาเนี่ย
ครับ อันจะรองลงมา
ก็จะเป็น800
ครับ
500มี 500ด้วยนะคะ
อ๋อก็มีหลายราคา
มีหลายเกรดค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเกรด A เกรด B เกรด C อีกค่ะ
อืม
ซึ่งเกรด C ก็คือต่ำสุดอันนี้ น่าจะขึ้นไปอีก
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ล่าสุดก็ประมาณ220 C นะคะ
อืม
240 ก็ B
ครับ
อืม
260 ก็ A แต่ณวันนี้ A เริ่มจะกลายเป็น 300 ไปละ
อืมก็จะมี
คือมันไวอ่ะเพราะ
อืม
ปรับมาตรฐานขึ้นเรื่อย
กระ
ครับ
แสตอนนี้ไวมาก
ๆอืม
อืม
ค่ะอย่างอันนี้ใช้ขัดหน้า
อ้อ
นะคะก็ 45 บาท 10 รัง อันนี้จากพงเพชร
อ้อ
อืม
ฟาร์มให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
อ้อครับ10ลัง 45 บาท
ค่ะ เป็นผู้ประกอบการ ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮนะครับ
คือไหมบ้านเขาก็เอาใช้ขัดหน้าแต่ตอนนี้
ครับ
กระแสก็มาแรงค่ะ
ครับผมครับผมท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านอาจารย์ได้ฝากถึงงานวิจัยแล้วก็แนวโน้มในการต่อยอดสู่ชุมชนที่เรากำลังจะเอาความรู้จากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปสู่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นในช่วงท้ายนี้เรียนเชิญอาจารย์ฝากเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากสิ่งที่กังวลมากๆนะคะก็คือว่า เวลาเราออกไปส่งเสริมให้เกษตรกรไม่ว่าจะจากหน่วยงานใดก็ตามอยากขอคำแนะนำว่าช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงตามขั้นตอนที่ถูกทาง
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดอันที่สองก็คืออย่าเลี้ยงร่วมกับการเลี้ยงไหมบ้านต้องแยกค่ะคนละโรงเรือนถ้าเป็นไปได้ แยกคนเลี้ยงได้ก็ดีแต่ถ้าแยกไม่ได้ก็กรุณาเลี้ยงไหมอีรี่ก่อนและล้างมือทำทุกกระบวนการโรคก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
นะคะแล้วก็การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ซึ่งทางสถานีก็คงจะได้ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
คือสปันซิลเวอร์ก็ได้ติดต่อโดยตรงแล้วว่ายินดีแล้วก็กรมหม่อนไหมนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็ติดต่อได้และมหาวิทยาลัยก็ยินดี
ง่ายที่สุดก็มาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีเบอร์ให้ค่ะ
อืมครับผมมาที่ภาควิชาพืชศาสตร์และทรัพยากรการเกษตรของคณะเกษตรได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับความรู้ดีๆที่จะต่อยอดสู่ชุมชนกับท่านรองศาสตราจารย์ดรศิวิไลสิริมังคลารัตน์ที่มาร่วมรายการกับเราในเช้านี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
คุณครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับก่อนจะกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการครับ